สำหรับชั่วโมงการบ้านของเรานะคะ เราก็จะมาทำการบ้านนะคะ วิชาที่นักเรียนยังทำไม่เสร็จนะคะ วันนี้มีวิชาอะไรบ้างลูก มีวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะ ที่ให้นักเรียนคัดคำที่ผสมด้วยสระอือลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนฝึกอ่านคำ รวมไปถึงวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปทีละวิชานะลูกเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวคุณแอจะให้นักเรียนนะคะทำการบ้านในรายวิชาภาษาไทยให้เสร็จก่อนนะคะ ให้คัดคำที่ผสมด้วยสระอือลงในสมุดให้เสร็จก่อน หลังจากเสร็จวิชาภาษาไทยแล้วเราก็จะไปทำการบ้านวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ส่วนใครที่ยังทำแบบฝึกหัดสังคมยังไม่เสร็จนะคะ ในชั่วโมงเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวคุณแนทจะเปิดสไลด์นะคะ ให้อีกครั้งหนึ่งให้นักเรียนเขียนต่อให้เสร็จ โอเคไหมคะ อ่ะโอเค ดังนั้นนักเรียนเร่งมือทำวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็สำหรับชั่วโมงการบ้านในวันนี้ คุณแนทก็จะพานักเรียนอ่านหนังสือนะคะ เล่มวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่สี่วันนี้ วันนี้เราจะขึ้นบทที่สี่กันนะคะ
คุณครูหนูเสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยมมาก วันนี้เขียนหนังสือสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ดีมาก เดี๋ยว เดี๋ยวนี้วาลีเขียนหนังสือสวยมากเลยนะคะ
คุณครูหนูเสร็จแล้วค่ะ
นักเรียน
วันนี้หนูเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากค่ะ
ปกติวาลีตอนอยู่อนุบาลสามวาลีเขียนตัวหนังสือไม่สวยเลย
ตอนนี้วาลีเขียนสวยแล้วนะ เขียนสวยกว่าเพื่อนบางคนอีกนะคะ วาลีฝึกเขียนเดี๋ยวนี้
บอกว่าหนูเสร็จแล้วค่ะ อยู่กับพ่อ
ดีมากค่ะ
แล้วพ่อก็สอนหนู แล้วพ่อก็บอกหนูแล้วหนูก็ทำตามพ่อ
ดีมาก
แล้ว
เวลาที่คุณพ่อคุณแม่บอกอะไรเราก็ต้องทำตามนะคะ เขียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนที่คุณแนทบอกแหละค่ะ ใครที่ไม่อยากแก้งานใหม่ก็ต้องทำให้เรียบร้อย ทำให้สะอาดนะคะ ถ้าใครทำไม่เรียบร้อยคุณแนทก็จะบอกผู้ปกครองให้นักเรียนกลับไปแก้ใหม่นะคะ เขียนไม่เรียบร้อยคุณแนทก็จะให้กลับไปลบเขียนใหม่ ถ้าใครไม่อยากแก้งานนะคะ ก็ต้องเขียนให้เรียบร้อยอ่าลงมือทำภาษาไทยให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฝึกอ่านกันนะลูก คุณแนทให้เวลาอีกประมาณ เจ็ดนาทีได้ไหมคะ น่าจะเสร็จนะ เนาะ เพราะว่าเราทำมาตั้งแต่คาบวิชาภาษาไทยแล้วนะคะ
คุณครูนะคะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ใครเสร็จแล้วระหว่างที่รอเพื่อนนะคะ
คุณครูเนคะ
ฝึกอ่านได้เลยว่าไงคะ
คุณครูคะตอนชั่วโมงการบ้านเปิดให้หนูดูอีกทีนึงนะ
ก็นี่ไงชั่วโมงการบ้านลูก
พ่อดูอยู่
อันนี้ชั่วโมงการบ้านนะคะ อ่ะคุณแนทเปิดให้ดูแล้ว ดังนั้นซินนี่เขียนต่อให้เสร็จได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคาบครูยุ้ยครูยุ้ยจะสลับคาบกับครูแนทว่าไงลูก
คุณแม่ หนูเสร็จแล้วค่ะ
ดีมาก ออนิวเขียนสวยไหมคะ เยี่ยม ออนิวก็เขียนหนังสือสวย เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ นักเรียน เวลาเขียนตัว ต้องเขียนตัวเต็มบรรทัด ตัวกลม หัวกลม
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ครูเสร็จแล้ว
ใครที่เสร็จแล้วอะฟังครูแนทนะคะ ใครที่เสร็จแล้วระหว่างที่รอเพื่อน ฝึกอ่านรอเพื่อนๆได้นะคะ เดี๋ยวครูแนทจะเปิดสไลด์วิชาประวัติศาสตร์ให้นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกประมาณเจ็ดนาทีนะลูกนะ เดี๋ยวครูแนทจะปิดสไลด์วิชาภาษาไทยนะคะ ใครเสร็จแล้ว ปิดไมโครโฟนแล้วก็ฝึกอ่านได้เลย ลองฝึกอ่านสะกดคำอ่าเหลืออีกกี่คนที่ยังไม่เสร็จยกมือขึ้น เสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ น้องต้นข้าวเสร็จหรือยังลูก
คุณแม่ครับบุ๊กเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ น้องต้นข้าวเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ อ่ะแสดงว่านักเรียนเสร็จกันหมดแล้วทุกคนนะคะ ดังนั้นคุณแอจะปิดสไลด์วิชาการบ้านภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวคุณแอจะเปิดสไลด์วิชาอื่นเลย โอเคไหมลูก ดังนั้นนะคะเราก็จะมาทำการบ้านวิชาต่อไปกันก่อนนะคะ นั่นก็คือวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ที่เราทำแบบฝึกหัดลงในสมุดเมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะอ่ะหยิบสมุดวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาค่ะ จากที่เราเรียนเมื่อเช้านี้ใครที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ ทำแบบฝึกหัดตอนช่วงเช้าไม่เสร็จ นักเรียนเอาขึ้นมาทำต่อให้เสร็จเลยนะลูก เอาขึ้นมาทำให้เสร็จเลยนะคะ เมื่อเช้านี้วิชาประวัติศาสตร์เราได้ทำแบบฝึกหัดการลงไปในสมุดใช่ไหมลูก โดยการที่ครูนั้นนะคะ ให้นักเรียนสรุปความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง วันเดือนปีนะคะ แล้วก็การนับช่วงเวลาตามปฏิทินนะคะ โดยที่ให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงไปว่าองค์ประกอบของปฏิทินนะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดหกส่วนใช่ไหมลูก ก็จะมีการบอกปีเป็นคศหรือว่าหรือว่าเป็นคริสตศักราชนะคะ การบอกวัน การบอกเดือน การบอกวันที่ หรือว่าเป็นการบอกปีพศนะคะ หรือว่าปีพุทธศักราช รวมไปถึงการบอกวันสำคัญภายในชาติของเรานั่นเอง อ่านำสมุดนะคะ ลงมาเขียนต่อให้เสร็จ เดี๋ยวคุณจะเปิดสไลด์ให้แป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะทำลงไปต่อให้เสร็จเลยนะคะ ใครที่ยังเขียนไม่เสร็จเขียนต่อให้เสร็จลูก
คุณครูค่ะคุณครูเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นสีแดงได้ไหมคะหนูมองไม่ชัดค่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวคุณแอเปลี่ยนให้แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าชัดขึ้นไหมคะ
ชัดขึ้นค่ะ
โอเค อ่ะคุณแอขยายหน้าจอให้กว้างขึ้นด้วย นักเรียนจะได้มองเห็นคุณแอซูมให้ ใครเสร็จแล้วรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งคุณแอให้เวลาอีกห้านาทีนะคะ ใครที่ ทำการบ้านวิชาประวัติศาสตร์เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะหยิบ หนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมารอคุณครูได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแอจะพานักเรียนนะคะ อ่านหนังสือวรรณคดีลำนำในบทที่สี่นะคะ นั่นแหละลูก ใกล้เสร็จหรือยังน้องมูลชาย
สุดท้ายแล้วครับ
ดีมาก อ่ะเร่งมือครับ ออนิวถึงบรรทัดไหนแล้วลูก
ถึงวันพัดที่สองค่ะ
ฮะ ถึงบรรทัดที่สองนี่หรอ วันเดือนปีหรอ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว ดังนั้นเดี๋ยว
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณแอดจะถ่ายสไลด์หน้านี้ให้ออนิวไปเขียนที่บ้านนะคะ เป็นการบ้านแน่เลย เพราะว่าเพื่อนๆเขาเสร็จหมดแล้ว เหลือออนิวคนเดียว ถ้าคนส่วนมากเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแอดจะได้เปิดเป็นสไลด์ หนังสือวรรณคดีลำนำเลยนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงการบ้านคุณแอดจะพาอ่านหนังสือ ด้วย อ่ะใครที่เสร็จแล้วนะคะหยิบ วิชาวรรณคดีลำนำขึ้นมานะคะหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาไหนเราใช้เล่มไหนคะชูให้เพื่อนๆดูหน่อย นั่นแหละนะคะ วรรณคดีลำนำมันจะมีภาพ แม่นกนะคะคาบเหยื่อมาให้ลูกนกกินด้านหน้าเห็นไหมลูก ใครหยิบขึ้นมาแล้วนะคะให้นักเรียนเปิดไปในบทที่สี่นะคะ นั่นก็คือ มีชื่อบทว่าฝนตกแดดออกนั่นเอง จะอยู่ประมาณหน้าที่สามสิบนะคะนักเรียนเปิดไปในหน้าที่สามสิบได้เลย เปิดหรือยังเอ่ย อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะก่อนจะหมดเวลาในชั่วโมงการบ้านนะคะเดี๋ยวเรามา ฝึกอ่านนะคะภาษาไทยกันดีกว่า ไหนใครเปิดเจอบทที่สี่แล้วยกมือขึ้นค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะเวลาที่คุณครูพาอ่านนักเรียนก็ต้องอ่านตามด้วยเข้าใจไหมลูก อ่าดูนะคะ บทที่สี่ ฝนตกแดดออก ต่อมานะคะดูในหน้าที่สามสิบค่ะ ฉันชอบสายฝน ร่วงหล่นจากฟ้า ฉันชอบแดดจ้า ฟ้าสวยสดใส ฝนตกแดดออก น้องแอลอ่านด้วยนะ นกกระจอกบินไป ฟังเพลงกับฉันไหม มาสิมาฟัง อ่ะเปิดไปหน้าต่อไปค่ะ นักเรียนคะในหน้าที่สามสิบเอ็ดนักเรียนคุ้นๆบทความนี้ไหม ครูแนทเคยเปิดใน YouTube ให้นักเรียนฟังนะคะที่เป็นการอ่านทำนองเสนาะฝนตกแดดออกตอนเราเรียนกันในวิชาดนตรีจำได้ไหมคะ อ่ะมันอยู่ในหนังสือเรียนนะคะวิชาวรรณคดีลำนำของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาอ่าน อ่านเนื้อเรื่องกันดีกว่านะคะฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ใช้นิ้วชี้ลงไปในหนังสือตัวเองด้วยนะคะ ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ต่อมานะคะ หน้าต่อไป ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ อ่ะซึ่งในหน้าที่สามสิบสองเมื่อวันอ่านซึ่งหน้าในที่ซึ่งหน้าที่สามสิบสองนี้นะคะ นักเรียนจะต่อจากหน้าที่สามสิบเอ็ดเมื่อกี้นะคะ เขาจะเป็นบทอาขยานนะคะ บทเดียวกัน ซึ่งบทอาขยานนี้นะคะ จะเป็นบทอาขยานของนักเรียนชั้นปหนึ่งนะคะ ที่เราต้องฝึกท่องใช่ไหมคะ ซึ่งบทอาขยานเนี่ยจะมีทั้งในหนังสือภาษาพาทีนะคะ แล้วก็ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ดังนั้นในบทที่สี่บทนี้นะคะ นักเรียนฝนตกแดดออกเนี่ย ก็เป็นบทอาขยานนะคะ ของปหนึ่งที่นักเรียนต้องไปฝึกท่องมานะคะ ต่อมานักเรียนดูในหน้าที่สามสิบสามนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินมา ฟ้าใสแดดจ้า ต้นหญ้าเอ็นไหว ร้องรำทำเพลง คืนเคลงหัวใจ เธอชอบบ้างไหม มาสิมาร้องเพลง อ่ะเดี๋ยวคุณแอจะให้ลองอ่านทีละคนบ้างนะคะ อ่านหน้านี้แหละในหน้าที่สามสิบสามนะคะ จะได้ง่าย อ่านไหนใครอยากอ่านเป็นคนแรก ทำไมต้องหลบหน้าคุณแอดด้วย <laughs> หาใครจะอ่านเป็นคนแรก ไหนมีตังชายอยู่ไหน มีตังชาย มีตังชายอยู่ในนี้ไหมลูก หรือว่ามีตังชายเน็ตลูก
อยู่ค่ะ
อ่ามีตังชาย ลองอ่านบทอาขยานนะคะ หน้าที่สามสิบสามให้คุณแอดฟังหน่อย
ฝนตกแดดออกนกกระจอกบินมา ฟ้าใสแดดจ้า
กลืนน้ำลายก่อน
ต้นหญ้าอวนเอง
เอ็นไหว
ต้นหญ้าเอ็นไหวลูก
เอ็นไหว
<laughs> อ่ะต่อมาค่ะ
ร้องรำทำเพลง
กอรออีนอครื้นโท ครื้น
พื้น
เพลง
พื้นเคหัวใจ เธอชอบบ้างไหม มาสิมาฟัง
อืมอืมอืม
มาสิมาร้องเพลง
ฟังเพลง
<laughs> อ่ะโอเคเก่งมากค่ะ ปิดไมโครโฟนได้นะคะอ่ะคนต่อมาที่คุณจะให้ฝึกอ่านบ้างนะคะ
หนู
เอาใครอ่ะคูเปอร์ เห็นคูเปอร์ยกมืออ่ะเปิดไมโครโฟนได้ครับ อ่านในหน้าที่สามสิบสามลูกฝึกอ่าน อ่านไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณแม่พาอ่าน
ครับ เมื่อ
ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินมา
ฟ้า
ฟ้าใส
แดดจ้า
แดดจ้า
ต้น ต้นหญ้า
ต้นหญ้า
เอนไหว
เอนไหว
ร้องรำ
ร้องรำ
ทำเพลง
ทำเพลง
ครื้นเครง
ครื้นเครง
หัว
หัวใจ
เธอ เธอชอบ
เธอชอบบ้างไหม
มาสิ
มาสิมาร้องเพลง
อ่ะปรบมือให้เพื่อนนะคะ เก่งมาก อ่ะต่อมาคนที่คุณแอดจะให้อ่านในหน้าที่สามสิบสามให้ฝึกอ่าน อ่ะน้องแอลเปิดไมโครโฟน น้องแอลลองอ่านในหน้าที่สามสิบสามลูก
ฝน ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินมา ฟ้าใสแดดจ้า ต้นหญ้า เอนไหว ร้อง ทะ
ร้องอะไรลูก
ละ ลำทำเพลง
คอรออือนอคลืนไม่โทคลืน คอรอเองอเครงครื้นเครงลูก
คืน คืนเคงหัวใจ
โอเค ต่อมา
คือ โอ บ
สะกดดิ
ชออบอชอบ ถ้าอ่านไม่ได้ให้สะกดนะคะ เอาใหม่
ชอบ
เธอชอบ
ไม่รู้
เธอชอบอะไรลูก บออางอบางไม่โท บ้าง เธอชอบบ้างอะไรคะ
เธอชอบบ้างไหม
เก่งมาก ต่อมา
ดังๆมาอะไร
สิ
สะกดดิ
มาสิ มาร้องเพลง
อ่ะ เก่งมาก ปรบมือให้น้องแอลหน่อยนะคะ อ่ะ นักเรียนคะ ซึ่งในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เนื้อเรื่องของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างยากกว่าหนังสือภาษาพาทีนะคะ เนื่องจากหนังสือวรรณคดีลำนำเนี่ยมันจะมีคำที่เป็นตัวสะกดเยอะนะคะ แล้วก็บางคำเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะสะกดยากหน่อยนะคะ ดังนั้นถ้าคำไหนนักเรียนอ่านไม่ได้ นักเรียนต้องค่อยๆฝึกสะกดนะคะ ทีละคำก่อน แล้วก็ค่อยอ่านเป็นคำออกมานะลูกนะ นี่คือวิธีการอ่านนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะอ่านในหน้าต่อไปกันนะคะ ในหน้าที่สามสิบสี่ อ่ะนักเรียนเปิดหนังสือตามได้เลย หน้าที่สามสิบสี่นะคะ ด้านบน ชวนร้องเล่นเรียนอ่านเขียนคิดนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะคะ นกกระจอกบินมา นกกระจอกบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป เอาใหม่นะคะ อ่านอีกครั้งหนึ่ง นกกระจอกบินมา นกกระจอกบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป อ่านักเรียนดูนะคะ เมื่อกี้เราฝึกอ่านเป็นนกกระจอกใช่ไหมลูก เป็นนกกระจอกบินมาบินไป บินซ้ายบินขวาบินมาบินไปแบบนี้นะคะ ต่อมาเขามีรูปภาพนกมาให้เรานะคะ ทั้งหมดสี่ชนิดนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นคำใหม่บ้าง จากนกกระจอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นนกแต่ละชนิดละกัน อ่ะ เอาชนิดแรกก่อน ชนิดแรกเป็นกาใช่ไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณนะก่อนนะคะ กาบินมา กาบินไป กาบินซ้าย กาบินขวา บินมาบินไป โอเค ต่อมาเราเปลี่ยนเป็นนกแก้วบ้างนะคะ นกแก้วบินมา นกแก้วบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป ต่อมา เป็นนกพิราบบ้างนะคะ นกพิราบบินมา นกพิราบบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป ต่อมานกชนิดสุดท้ายนกขมิ้นนะคะ นกขมิ้นบินมา นกขมิ้นบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป นอกเหนือจากนกสี่ชนิดนี้นักเรียนรู้จักนกชนิดไหนบ้างคะ มีชนิดอื่นไหมลูก
แก้วครับ
อ่านกแก้วมีแล้วนะคะ มีนกอะไรอีกไหมนอกเหนือจากนกสี่ชนิดนี้ อะไรนะลูก
นกพิราบค่ะ
นกพิราบมีแล้ว
นกหงส์หยกครับ
อ่ะนกหงส์หยก มีนกอะไรอีก
นกหงส์หยก
นกเอี้ยงมีไหม
ครับ
มีนกเอี้ยงไหม อ่ะมีนกเอี้ยงด้วยนะคะ มีมากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ
นกเขา
นกเขา <laughs> น้องเกดเพิ่งได้ยินเสียงเกด เกดมาแล้วเหรอลูก สงสัยเน็ตจะหลุดบ่อยใช่ไหมคะ อ่านักเรียนดูในหน้าที่สามสิบห้าค่ะ เหลืออีกสองหน้าก็จะ จบในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเรียนจบไปแล้วเราจะผ่านไปเลยนะคะ เรายังไม่ผ่านไป เดี๋ยวเราจะกลับมาทบทวนนะคะ อ่านในบทที่สี่อีกครั้งหนึ่ง อ่านนักเรียนดูในหน้าที่สามสิบห้านะคะ ฝึกอ่านเพิ่มเติม แมวเดินมา หมาวิ่งไป แมวเดินไว หมาย้อนกลับมา เขาบอกว่าให้เรานะคะ ลองเปลี่ยนคำใหม่แล้วก็ลองทำท่าด้วยนะคะ เห็นไหม เขามีสัตว์มาให้นักเรียนกี่ชนิดคะ สี่ชนิด มีช้าง มีม้า มีวัว แล้วก็มีลิงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนบ้าง เอาเป็นช้างตัวแรก ช้างเดินมา ช้างทำท่ายังไงช้าง แปนแปน ช้างเดินมา หมาวิ่งไป ช้างเดินไว หมาย้อนกลับมา ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นวัวกับลิงบ้างนะคะ วัวเดินมา ลิงวิ่งไป วัวเดินไว วิ่ง อ่ะ ลิงย้อนกลับมา <laughs> อีกสองหน้านะคะ นักเรียนเดี๋ยวจะให้เล่นเกมแล้ว เดี๋ยวจะให้นักเรียนไปพักผ่อนแล้วนะคะ ต่อมาหน้าสามสิบหกนะคะ เรามาเรียนเสียงฝนกันนะคะ แล้วก็มาอ่านเนื้อเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ เพลงฉันรักสายฝน คุณนายก็ไม่รู้นะคะว่ามันร้องยังไง เดี๋ยวเราจะมาอ่านเป็นเนื้อเรื่องก่อนเนาะ อ่ะ ซาซาซูซู ซูซูซาซา สู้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  เสียงฝนตกหนัก ฉันรักสายฝน เดี๋ยววันหลังนะคะ เดี๋ยวคุณแนทจะหาเนื้อเพลงฉันรักสายฝนมาให้นักเรียนได้ฟังนะคะ คุณแนทไม่กล้าร้องเลย <laughs> เดี๋ยวมันไม่ถูกทำนองเขานะคะ นักเรียน เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคุณแนทหาเนื้อเพลงเพลงนี้มาให้นักเรียนได้ฟัง อ่ะ ต่อมาหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเรียนเสียงธรรมชาติกันบ้างนะคะ จะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ